แข่งอยู่ในแค่ประเทศไทยอะครับ
อ๋อแล้วบุคคลที่เป็นระดับนักกอล์ฟระดับโลกที่ว่าใฝ่ฝันที่อยากจะเก่งเหมือนกับเขาที่สุดคือเป็นใครนะ
ไทเกอร์วูดครับ
ไทเกอร์วูด
ครับ
ไทเกอร์วูดนี้เขาร้องเพลงเก่งเหรอ
ไม่เก่งครับ
ไม่เก่งแล้ว
แต่ว่าเขาเขาตีกอล์ฟเก่งครับ
อ๋อตีกอล์ฟเก่ง
ครับ
อยากเป็นเหมือนไทเกอร์วูด
ครับ
แล้วรู้ไหมว่าไทเกอร์วูดเนี่ยเขามีความเป็นมาอย่างไง
ก็รู้ว่าตอนแรกพ่อเขาสอนให้เล่นกอล์ฟแล้วเขาก็ให้โปรเขาจับ แล้วตอนความสามารถพิเศษของไทเกอร์วูดเขาสามารถสอนคนแก่เล่นกอล์ฟได้ครับตอนนั้น
ความสามารถของไทไทเกอร์วูดเนี่ยสอนคนแก่เล่นกอล์ฟได้
ได้ครับ
และสอนเด็กอย่างน้องน้องน้องเพชรนี่เล่นเล่นกอล์ฟได้ไหม
ได้ครับ ตอนนั้นที่เขาสอนคนแก่เล่นกอล์ฟเขายังเป็นเด็กอยู่เลยครับ
อ๋อยังเป็นเด็กอยู่เลย
ครับ
อ๋อตอนนี้ความใฝ่ฝันก็คืออยากจะเป็นแชมป์โลกกอล์ฟ
ครับ
อยากจะบอกอะไรแก่บรรดาผู้ปกครองที่มีลูกยังเล็กๆอยู่อะไรเงี้ยถ้าเกิดดูน้องเพชรอยู่ตอนนี้เกิดความปรารถนาอยากจะให้ลูกฝึกกอล์ฟบ้างอะไรบ้างเนี่ยลองทบทวนคำพูดที่คุณพ่อเคยสอนน้องเพชรไว้สิครับ
ก็บอกว่าให้มาเล่นกอล์ฟเถอะนะครับ เพราะว่ากอล์ฟมันเป็นกีฬาเดียวที่สามารถเล่นได้ตลอดชีวิตครับ
อืมแก่ก็เล่นได้
ครับ
เดินไม่ไหวนี่ก็เล่นได้เหรอ
ครับก็ขึ้นรถกอล์ฟเอาครับ
อ๋อขึ้นรถกอล์ฟเอา
ครับ
ขอให้ได้สัมผัส ต้องจำเป็นไหมต้องไปอยู่บ้านใกล้สนามกอล์ฟหรือว่าต้องอ่านหนังสือกอล์ฟต้องฝึกซ้อมทุกวันหรืออะไรเงี้ย
ก็จำเป็นเหรอครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดจะให้เก่งก็ต้องจำเป็นนะครับ
ถ้าให้เก่งต้องจำเป็น
ครับ
มีข้อห้ามอะไรบ้างที่คิดว่าอันตรายที่สุดสำหรับนักกอล์ฟ
ก็สมมุติว่าพอเวลาคนตีอยู่ใช่ไหมครับ อย่าเดินล้ำหน้าลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตีไปโดนนะครับ
ครับ โอ้อันตรายขณะที่เดินนี่อย่าอย่าไปเดินล้ำหน้าลูก
ครับ
อืมอยากจะให้กำลังใจแก่นักกอล์ฟที่ดูรายการอยู่แบบซ้อมเท่าไหร่ก็ไม่ไหวเพราะว่ามันปวดบาดเจ็บง่ายอะไรต่างง่ายเนี่ยน้องเพชรอยากจะให้กำลังใจอะไรเขาบ้าง
ก็ ก็อย่าท้อถอยอะครับ ซ้อมไปเรื่อยๆ อย่าท้อถอยอะครับ
อ่าแล้วอาหารการกินล่ะ
ก็กินนะ
อยากกินเหล้าอยากกินเบียร์ให้มากอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ครับ
มีผลไหมมีผลไหมกินเบียร์หรือตีกอล์ฟดีอะไรอย่างงี้มีไหม
ก็ ไม่ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะ
ครับ
จริงลุงดอนก็ถามอะไรก็ไม่รู้ไม่เกี่ยวกับเด็กสักหน่อยนะเอาเป็นว่าลุงดอนกำลังจะบอกว่าเราอย่าไปยุ่งกับพวก
ของยา
แอลกอฮอล์อะไรอย่างนั้นเลยนะครับแล้วตอนนี้เรียนชั้นไหนแล้วลูก
Year Year five ครับ
ชั้นห้าเขาเรียกอะไรเกรดห้า
Year five เท่ากับปสี่
ปห้า Year five เท่ากับปสี่ที่นี่เขามีถึงปไหน
รู้สึกมีถึงปมสามมสี่มั้งครับ
มสามมสี่
ครับ
ช่วยบอกลุงดอนนิดนึงเหลือเวลาสั้นๆแล้วการเป็นเด็กดีเนี่ย มีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้าง
ก็อย่าดื้อกับพ่อแม่ครับ
อย่าดื้อกับพ่อแม่
อย่าทำให้พ่อแม่หนักใจครับ
อย่าทำให้พ่อแม่หนักใจ
แล้วก็ต้องขยันซ้อมกอล์ฟให้เยอะๆครับ
ขยันซ้อมกันไปเยอะๆแล้วถ้าเกิดคนอื่นเขาเล่นกอล์ฟไม่เป็นเนี่ย
ครับ
เล่นกีฬาอื่นได้ไหม
ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นกีฬาอื่นประมาณสักยี่สิบสามสิบเดี๋ยวก็วิ่งไม่ไหวแล้วครับ
วิ่งไม่ไหวแล้วนะ
ครับ
ในชีวิตนี้น้องเพชรอยากจะขอบคุณอะไรใครบ้าง
ก็อยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็โปรคนที่สอนผมมาครับ
อืม โปชื่ออะไรครับที่สอนผมมา
ตอนที่สอนล่าสุดชื่อโปรตู่ครับ
โปตู่
ครับ
ชื่อจริงนี้จำไม่ได้
โปรสิทธินัน
อ๋อ โปสิทธินันท์มาสอนที่บ้านเลย
เปล่าครับก็ผมก็ขับรถไปสนามซ้อมกอล์ฟแล้วเดี๋ยวโปรเขาขับรถมาครับ
อ๋อเขาขับรถมา
ครับ
มาสอนถึงที่เลย
ครับ
โปรใจดีไหม
ใจดีครับ
ใจดีนะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณ
โปรครูที่สอนกอล์ฟครับ
ผู้ที่สอนกอล์ฟด้วย
ครับ
หรือถ้าเกิดว่า คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังชมรายการอยู่อยากจะให้ลูกมาได้รู้จักวัยเดียวกันอะไรเงี้ยถามเรื่องกอล์ฟพูดจาสนทนากันเนี่ย ได้ไหม
ได้ครับ
แน่นอน
ครับ
อืมมีอะไรอยากจะพูดกับท่านผู้ชมอีกนิดหน่อยเหลือหนึ่งนาที
ก็ บอกให้ลูกเล่นกอล์ฟครับ เพราะว่ามันเล่นได้ เออตั้งถึงแก่เลยครับ แล้วถ้าเกิดอย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบดมินตันเนี่ย พอเราเล่นได้ประมาณสักสามสิบสี่สิบแล้วก็วิ่งไม่ไหวแล้วครับ
อืมวิ่งไม่ไหวแล้ว
ครับ
แสดงว่า ตั้งใจจะเล่นเป็นกอล์ฟกอล์ฟเป็นอาชีพเลยสิครับเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม เห็นเขาบอกรายได้ดีเนี่ยจริงหรือเปล่า
ครับ แข่งครั้งหนึ่งก็ได้เป็นร้อยล้านเลยครับ
มันมันมันนั่นมันไทเกอร์วูด แล้วน้องเพชรจะกล่าวว่าจากชีวิตนี้จะแข่งกันถึงขนาดเป็นร้อยล้านเลยเหรอ
ครับ
โอ้ แล้วแล้วเท่าที่แข่งมานี้ได้กี่ล้านมาละ
ได้ศูนย์ล้านครับ
ศูนย์ล้าน ฝันว่าอยากจะได้เป็นร้อยล้านเหมือนกับไทเกอร์วูด
ครับ
นะ อยากเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
โอเคลุงดอนขออวยพรให้เป็นแชมป์โลกกันแล้วกัน
ขอบคุณมากครับ
โอเคไหม เป็นแชมป์โลกให้ได้นะ
ครับ
โอเค ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการคนดีมีสาระ นานๆครั้งถึงได้คุยกับเด็กๆก็มีความสุขนะครับแล้วก็เป็นความน่ารักของเด็กๆบางทีผู้สัมภาษณ์อาจจะไม่ค่อยน่ารักบ้างก็ไม่เป็นไรให้เห็นความน่ารักของเด็กๆมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักกอล์ฟอยากจะเป็นแชมป์โลกด้วยรายการคนดีมีสาระขออวยพรให้น้องเพชรเด็กชายพิสิฐชัย วอไธสงประสบความสำเร็จ เป็นนักกอล์ฟแชมป์โลกแล้วก็เป็นเด็กดีเป็นนักกอล์ฟที่ดีของคนไทยด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณลูกขอบคุณสวัสดีครับลาแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ